พี่ไปขึ้น StreamYard กับยายดากับแม่ปาค่ะโอ้ยครั้งแรกในชีวิตที่ขึ้น StreamYard โอ้โห แต่เกิดตามผุดตามว่ายกว่าจะขึ้นได้น้องไข่นุ้ยเอ้ย <laughs> ว่าตลกเลยอ่ะคือครั้งแรกในชีวิตอะไข่นุ้ย เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเรามีเวลาหากันอีกเยอะคือแบบ ตอนนี้กำลังส่งใจพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ใกล้เวลาแล้วเนาะใกล้เวลาแล้วแบบเขาจะครบปีแล้วอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เขายังไม่สำเร็จเราก็จะไปส่งใจ ไปสนับสนุนไปผลักกลุ่มนั้นขึ้นไปก่อน ขึ้นให้สำเร็จไปด้วยกันเนี่ยแล้วน้องๆรุ่นหลังนี่ก็ค่อยๆรอก่อนแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวยังไงก็ต้องไปหากันเนาะคือเราต้องไปผลักไปดันก่อนขึ้นไหม ขึ้น StreamYard ครั้งแรก ในชีวิตขึ้นก็ไม่เป็น โอ้ยทำยังไงเหมือนแบบยายก็บอกว่ากดลิงก์กดลิงก์ขึ้นไปเอากดลิงก์ขึ้นไป คือดำผุดดำว่ายขึ้นตกเวทีขึ้นใหม่ก็มีโอ้ยนี่แหละไอ้ความอยากเราอยากช่วยอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนอยากเป็นแรงสนับสนุนให้กับทุกคนโมจิว่าพี่จะทำอะไรคะ จะทำไอ้นี่ไง ทำสลัดโลไงโมจิทำสลัดโล ทำสลัดโลแล้วกุ้งนี่ก็ซื้อมาแบบ จะทำหลายๆอย่าง ทำโน่นทำนี่นี่แหละ มาใครจะมากินก็มากินเด้อ หนึ่งแป๊บหนึ่งนี่ดูผักสิ นี่ก็ซื้อนี่มาแล้วเนี่ยเห็นไหมซื้อสลัดเนี่ย บอกว่าพี่เคนพี่เคนเมื่อคืนเนี้ยหนูหัดขึ้น StreamYard ครั้งแรกในชีวิตอะพี่เคนเอ้ยหนูไปขึ้น หนูกำจะตายครั้งแรกในชีวิตจริงๆนะที่หนูขึ้นนะอายุเนี่ยอายุจะ50แล้วอะ ครั้งแรกในชีวิตที่ขึ้น StreamYard อะน้องรัฐดีใจดีใจ คือไอ้ความที่เราอยากช่วยเพื่อนแต่เราทำไม่เราไม่ค่อยจะรู้เรื่องรู้ราวแต่มันก็สนุกนะพี่ๆเพื่อนๆพี่เคนบอกใจกอดกอดขอบคุณนะคะพี่เคน พี่เคนเขาก็เป็นพี่ชายที่น่ารักของน้องรัชญาท่านหนึ่ง ตั้งแต่น้องมาเริ่มทำเนาะ มาเล่นมาทำตรงช่อง YouTube เนี่ย ก็เจอพี่เคนตลอดบอกว่าสวัสดีทุกท่านครับผมทุกบ้านครับผมพี่เคนบอก ใช่พี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะให้ดูว่าหนูมีอะไรพี่เคนบอกว่าก็ โอ้ได้ของมาเยอะเลยเนี่ยหนูซื้อมากินนะเนี่ยหนูไม่ได้ซื้อมาขาย เจ้าของ ร้านผักเขาบอกว่าพี่กินเจไหมไม่ได้กินหรอกแต่ว่าคือเราก็กินปกติพี่ก็กินปกติของพี่นี่แหละบอกว่าคือเราก็ซื้อของเราปกติเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะคะอันนี้คือกุ้งนะ จะให้ดู กุ้งกุ้งกุ้งเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปหาอันนี้มาลองกุ้งก่อน เนี่ยกุ้งเขาก็สวยดีนะ เดี๋ยวจะให้ดู เราได้อะไรมามั่งเยอะแยะมากมายไก่กอง แป๊บนึง เก็บของออกก่อน โอ้ย มาดูกันว่าเราได้อะไรมามั่ง บอกว่า หนูจะไปกดใจให้พี่ๆทุกคนทุกคลิปเลยนะคะ โอเคค่ะ น่ารักมากเลยลูกโมจิ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่านไลฟ์ก่อน บอกว่าเมื่อเช้าแม่วันไปเฝ้าลูกชายลงเดินลงไลฟ์เหรอ เดี๋ยวพี่ไปหาน้องไข่เนยจ๋า พี่ไปตลาดไง เพราะเราไปตลาดแล้วเราจะไม่ค่อยได้ไป คือบางทีเราไปตลาดอะเราจะไม่สามารถไปแบบ บางทีก็ เราไม่ได้จับไม่ได้เปิดมือถืออะไร เพราะว่าเรากำลังซื้อของไป ซื้อผักนี่ก็ต้องไปซื้อแต่เช้า เพราะไม่งั้นร้านผักเขาก็จะปิดไง ก็เลยว่า ไม่เป็นไรเรามีเวลาเยอะส่งใจกันอะ ขอโทษนะคะ ไปทำงานนะครับคุณป้า ขอบคุณนะคะ ไม่ทำงานอ๋อครับคุณป้า ไม่ทำค่ะ งานไม่ทำ เพราะว่า มีสามี ดูแลได้ มีสามีรับผิดชอบ สามีไม่ต้องให้ทำงาน สามีให้เป็นแม่บ้านค่ะ คนละขอโทษค่ะ คุณขอโทษจ๋า สามีคุณป้าให้คุณป้าอยู่บ้าน สามีให้คุณป้าเป็นแม่บ้าน แม่พี่เรือน